สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แมทและสงกรานต์ควงคู่กันออกงานครั้งแรก หลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ระหว่างแมท ภีรนีย์และสงกรานต์ เตชะณรงค์ ก็จะเห็นว่าทั้งคู่ได้มีการโพสต์ภาพคู่กันบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยออกมาเคลื่อนไหวภาพหวานๆเท่าใดนัก ล่าสุดสงกรานต์ควงแมทไปออกงาน Thailand Coffee Fest 2019 ที่ Impact เมืองทองธานี และร่วมจิบกาแฟภายใต้ประสบการณ์ใหม่ในการดื่มกาแฟกับกิจกรรมโอมากาเซคอสที่เสิร์ฟกาแฟดริปจากคุณปิปิยชาติ ไตรถาวร บาริสต้าชื่อดังฉายา Drip King จากร้านแกลเลอรี่กาแฟดริปอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ